Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวบอทส่งคลิปวิดีโอนะ ก็ทุกคนแบบจะเอาไปส่งคลิปอะไรก็แล้วแต่นะ ก็บางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าเอาไปส่งอะไรอะอย่างนี้อะส่วนผมก็แบบอาจจะเอาไปส่งเพลง ส่งวิดีโอเพลงอย่างนี้อะในไลฟ์อะก็ประมาณนั้นนะ ก็สำหรับใครจะเอาไปส่งอะไรก็แล้วแต่นะก็สำหรับผมเนี่ยก็จะเอา สำหรับผมเนี่ยก็เตรียมวิดีโอมาเรียบร้อยนะ ที่จะใช้การ test นะครับ เนี่ย โอเคนะ ก็ผมก็ได้เปิดให้ดูเป็นเรียบร้อยนะ ว่ามันเป็นแบบวิดีโอเล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อกี้ผมก็ได้การทำการสาธิตให้ดูนะโอเค ก็มาดูคำสั่งกันเลยนะ คำสั่งนี้มันก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะก็อันแรกเนี่ยก็จะเป็นเปิดปิดนะครับ ถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะแบบว่าดูดคลิปทุกห้องที่เราอยู่ยกเว้นห้องที่เราแบบว่าเซฟเพื่อจะลงคลิปไว้นะก็ประมาณนั้น ก็ไม่ว่าใครก็ตามอ่ะส่งมา มันก็จะแบบดูดมาทั้งหมดเลยนะเคนะ มาต่อเอาใหม่ เมื่อกี้มีคนโทรมานะก็ส่วนคำสั่งที่สองเนี่ยก็คือแบบเซฟนะครับ ก็คือแบบว่า เซฟห้องที่เราจะส่งอะนะ ก็คือถ้าเราพิมพ์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบ ส่งมาแค่ห้องนี้ห้องเดียวเลย หรือแบบเราจะส่งทั้ง3ห้องก็ได้นะ แบบ เซฟทั้ง3ห้องอะก็คือ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตให้ดูนะ ก็คือ ถ้าเรายังไม่เปิดเนี่ย มันก็จะยังแบบว่า ยังทำอะไรไม่ได้นะ เนี่ย สมมุติเราส่งวิดีโอไปใช่ไหมเนี่ย มันก็ยังจะยังไม่เป็นอะไรนะ <laughs> ก็ เนี่ย ถ้าเราแบบ จะส่งมาห้องนี้อ่ะแบบห้องนี้แบบเราอยากลงอะไรประมาณนี้นะ ก็ให้พิมพ์อย่างนี้นะ มันก็จะบอกว่า บันทึก ID มา ID กลุ่มเพื่อส่งมาแล้วนะครับ ก็ จากนั้นเนี่ย เราก็ต้องเปิดอันนี้ด้วยนะครับ เนี่ย วิดีโอ on เนี่ยนะ เนี่ย สมมติเราเปิดห้องไหนก็ได้นะ D O O N เฮ้ย V D ป่าวะ จำไม่ได้ ก็ถ้าเราเปิดแล้วเนี่ย เราก็ส่งมาได้เลยนะ ปึ๊บ เอา เขียนนะ รอดูนะครับ รอดูมันส่งมานะ เนี่ย เห็นปะ ก็จะแบบดูได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่นะครับ มันก็ดูได้ปกตินะ ก็ ความแรงเนี่ยก็อยู่ที่เซิร์ฟเราด้วยนะ การส่งคลิปอย่างเงี้ย สำหรับผมก็ เซิร์ฟ กากสุดนะ ประมาณแบบ1คออย่างเงี้ยก็ส่งได้ วันละ 99 บวกนะ ก็ถ้าเอาแบบ20คออย่างเงี้ย น่าจะแบบวันละ10,000คลิปอ่ะโอ้ คือผมไม่อยากจะพูดนะ ก็ เดี๋ยวเราจะลองส่งไป2อันดูนะครับ ส่งไปห้องใหม่บ้างนะ ส่งไปห้องใหม่บ้าง เนี่ย กลุ่มนี้บอทก็อยู่นะครับ เนี่ย บอทตัวเนี้ย เฮ้ย บอทตัวนี้สิ นี่ครับ เนี่ยนะ มันก็จะไปสองอันเป๊ะเลยนะครับ เห็นปะ ก็ใครจะเอาไปใช้งานก็ได้นะครับ ผมว่าได้อยู่นะ ก็สมมุติผมส่งไปสองห้องเลยอะ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวมันก็โหลด เดี๋ยวมันก็แบบว่าส่งมาเองของมันนะครับ เดี๋ยวมันก็กดส่งต่อมาเองของมันนะครับ เนี่ย เห็นปะ มันก็ส่งมาให้ได้เรื่อยๆนะ เนี่ย มันก็ดูได้ปกตินะครับ เนี่ย เรากดรีได้เลย กด stop ก็ได้นะ เออ เราจะกดแชร์ต่อไปก็ได้นะ กดแชร์ก็ได้ ทำอะไรได้หมดนะครับ เนี่ย เห็นปะ ลงโคตรเร็วนะ เออ ก็รับ วันนี้ผมก็มารีวิวแค่นี้ละกันนะ เออ บ๊ายบายจุบุ